วันที่ 22 มิถุนายน 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 53 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอู๋เหวย มีเพียงการได้รับที่คู่ควรกับความประพฤติและคุณธรรมของตนเท่านั้น จึงจะมีความหมาย ประสบความสำเร็จด้วยความมัธยัสถ์ ล้มเหลวด้วยความฟุ่มเฟือย คือกระจกเงาสะท้อนชีวิตคนเรา มีเพียงการได้รับที่คู่ควรกับความประพฤติและคุณธรรมของตนเท่านั้น จึงจะมีความหมาย การศึกษาเต๋าต้องมองความเป็นจริง อย่ามองภาพภายนอก ลูกผู้ชายต้องอยู่กับความเป็นจริง มิใช่ความหรูหรา มีบางเรื่องดูภายนอกสงบราบเรียบดี แต่ภายในกลับมีอันตรายมาก บางคนดูคล้ายทรัพย์สินมีเหลือเฟือ เสพสุขเต็มที่ อันที่จริง เพราะไม่ตระหนักถึงความยากลำบาก ใช้จ่ายล่วงหน้า โดยยืมเงินอนาคตมาใช้ ซึ่งเขาได้ตกอยู่ในสภาวะ พระคลังว่างเปล่ามานานแล้ว ในโลกธรรมชาติ สรรพสิ่งมีชีวิตอยู่ร่วมกัน สังคมมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่ละคนต่างมีความเชี่ยวชาญของตน ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด การรวมอยู่ด้วยกัน คือบทเพลงประสานเสียงเพลงหนึ่ง ไม่ว่าใครก็ไม่อาจร้องเดี่ยวได้ เพราะเวทีเป็นของสรรพชีวิต มีเพียงไม่หยุดการมอบอุทิศให้ทุกคน จึงจะได้รับการหล่อเลี้ยงจากฟ้าดินอย่างต่อเนื่อง แต่โลกเรามักมีคนฉลาดบางคน อาศัยความหลักแหลม มาริดรอนสิทธิ์ของผู้อื่น เมื่อชื่อเสียงและผลประโยชน์ของผู้ถูกลิดรอนสิทธิ์ มีไม่เพียงพอ ภาวะจิตจะไม่สมดุล เมื่อนั้นความไม่สงบจึงเริ่มต้นขึ้น ความเหลื่อมล้ำในสังคม คือภัยใหญ่หลวงที่มนุษย์ใช้ความโลภฝังไว้ให้แก่ตนเอง แต่สถานการณ์ที่ไม่สมดุลนี้ไม่อาจดำรงอยู่ได้ตลอด หากมนุษย์ไม่ปรับด้วยตนเอง ก็ต้องให้ธรรมชาติช่วยปรับ เต่าที่ยิ่งใหญ่ไม่มีความเป็นความตาย อยู่ในสภาวะที่สมดุลอยู่ตลอด กฎธรรมชาติเหมือนการรั้งคันธนู สูงไปกดลดต่ำลง ดันคันสูงขึ้นถ้าเล็งต่ำ มากเกินก็ลดลง ไม่พอก็เพิ่มเติม หากคนเราตามจังหวะของเต่าไม่ทัน ย่อมต้องถูกคัดออกอย่างรวดเร็ว ชีวิตคนเราบรรจุวัตถุ ชื่อเสียงและผลประโยชน์มากเกินไปไม่ได้ มีเพียงการเดินทางพร้อมกับสัมภาระน้อยชิ้น จึงจะเดินไปตลอดระยะของเส้นทางได้ ทรัพย์สินไม่ใช่ไม่ดี แต่ต้องมีความประพฤติและคุณธรรมที่มากพอไปรองรับจึงจะปลอดภัย หากยังมีคุณธรรมเพียงเล็กน้อย อย่าเพิ่งเรียกร้องชื่อเสียงผลประโยชน์ จงสั่งสมคุณธรรมและทำงานก่อน มีเพียงการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คนเราจึงจะสั่งสมคุณธรรมได้รวดเร็วที่สุด การจะมีคุณธรรมต้องมีการสละได้ หากสละไม่ได้ คุณธรรมและการได้ล้วนแต่ว่างเปล่า ชั่วชีวิตคนเราได้รับสิ่งต่างๆไม่น้อยเลย แต่มีเพียงสิ่งที่คู่ควรได้กับความประพฤติและคุณธรรมของตนเท่านั้น จึงจะมีความหมาย ไม่มีใครสามารถใช้การกักตุนมาครอบครองทรัพย์สินได้ตลอดไป แต่กลับมีคนจำนวนไม่น้อย ใช้ชีวิตของตนเป็นประวัติศาสตร์ อันมีชีวิตชีวา มาสอนบทเรียนแก่เราทุกคนว่า ตระหนี่เกินไปจะสิ้นเปลืองมาก สมบัติล้นฟ้ากลับเสียหายยับเยิน มนุษย์ต้องเชื่อมั่นในกฎอย่างไร้ข้อกังขา จึงจะกล้าที่จะเป็นผู้ให้ท่ามกลางความเป็นจริง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 22 มิถุนายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1599